สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมอัพคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนไปท่านผู้ชมนะครับโอเคครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับพอดีเลิกงานแล้วก็เดินไปตลาดครับพอดีที่ทำงานก็ ตลาดก็อยู่หลังที่ทำงานนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ไกลกันมากเดินก็ถึงเลยนะครับโอเคครับพอดีวันนี้ผมได้วัตถุดิบตอนนี้มาครับ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น กระดูกหมูนะครับ กระดูกหมูก็กิโลละ60 บาทนะครับ ผมซื้อมาครึ่งกิโลครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำเมนู คั่วกระดูกหมูนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม ทำกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว กระดูกหมูนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็มาสับแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องแกงคั่วนะครับ เครื่องแกงกะทิก็ได้นะครับ แล้วก็ มีกะปินะครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ อันนี้ก็ประมาณ2ช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ อันนี้ก็ประมาณ3ช้อนชานะครับ แล้วก็มีเกลือผงนิดหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็กะทินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้กะทิก็ เริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัว กระดูกหมูลงไปก่อนเลยนะครับ เพื่อจะได้ มันจะได้สุก เร็วๆนะครับ เพราะว่ากระดูกหมูมันจะสุกช้านะครับท่านผู้ชม โอเค ใส่กระดูกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เมื่อกี้ผม เพิ่มตัวนี้เข้ามาครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวข่าซอยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ใส่ลงไปเลยครับ เพื่อเพิ่มความหอมของแกงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้สักครู่ครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กระดูกหมูก็เริ่มสุกแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อมาผมก็จะใส่ตัว เครื่องแกงกับตัว กะปิลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม จริงๆตัวนี้ท่านผู้ชมอาจจะ เอาน้ำกะทิมาละลายเครื่องแกงก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ลงไปเลยก็ได้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เกลือ นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ผมก็ประมาณสัก1ช้อนชาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มถ้ามันยังไม่มีรสชาติเค็มนะครับ โอเค แล้วก็น้ำตาลทรายก็อันนี้ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือประมาณ3ช้อนชานะครับ ผมใส่หมดเลยก็แล้วกันครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสก็ใส่หมดเลยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ให้ น้ำแห้งกว่านี้อีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวจะมาชิม นะครับ แล้วก็ปรุงรสกันต่อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนน้ำแห้งกันเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วนะครับ เริ่มแห้งแล้ว ตอนนี้ผมก็จะเอาน้ำประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อจะได้ เอาน้ำแกงราดข้าวนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอชิมน้ำแกงก่อนนะครับ ว่า รสชาติประมาณไหนนะครับ โอเคเลยครับท่านผู้ชม อร่อยแล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมใส่ใบมะกรูดเลยนะครับ ใบมะกรูดอันนี้ก็ เป็นใบเล็กไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม พอดีผมซื้อต้นมันมาปลูกไว้หลังบ้านนะครับ วิธี ฉีกใบมะกรูดนะครับ ถ้าใบใหญ่ๆก็ จะจับ อันนี้เป็น มันไม่แก่นะครับท่านผู้ชม วิธีฉีกก็จะจับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ มันก็จะหลุด ก้านมันก็จะไม่ติดเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวขอใส่ใบมะกรูดก่อนนะครับ อันนี้ก็ นะครับจับแล้วก็ฉีกดึงได้เลย หรือว่าท่านผู้ชมจะใส่เป็นใบราหรือว่าใบยี่หร่าก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ครับ หรือว่า บางบ้านนะครับที่ผมหรือว่าที่บ้านผมเองเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เคยเห็นเขาใส่ยอดของดีปลีนะครับ หรือว่ายอดของพริกนะครับท่านผู้ชมยอดพริกอ่อนๆนะครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ฉีกใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็เป็นเมนูที่ผมชอบอีกเมนูหนึ่งนะครับท่านผู้ชม พอดี ใบใหญ่ไม่มีครับท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ เป็นต้นที่ปลูกไว้หลังบ้าน แต่ว่าต้นมันยังเล็กอยู่ครับ ใบมันก็เลยเล็กไปหน่อย โอเค เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ ใช้ จวักนะครับ ตักแทนนะครับ เพื่อจะได้ตักน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเค อันนี้น้ำก็ เริ่มเข้มข้นแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเมนูคั่วกระดูกหมูนะครับ ก็เป็นเมนูเหมือนที่บอกครับ เป็นเมนูที่ผมชอบอีกเมนูหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ที่ถ้ามีโอกาสผมก็จะทำกินบ่อยนะครับกับเมนูนี้นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเตยหอม Channel ด้วยก็ เป็นช่องที่ผม เพิ่งทำนะครับ อันนี้ก็ประมาณเดือนสิงหาคม 2024 นะครับ ขอแจ้งวันที่ก็แล้วกัน ขอแจ้งเดือนก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็ผมทำคลิปมาได้ประมาณ อันนี้ก็เกือบๆ2เดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ลงคลิปไปเรื่อยๆครับ ก็ยังไงก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเตยหอม Channel กันด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าผมจะหาวัตถุดิบ อะไรนะครับ มาทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเค ผมขอตัวไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ สวัสดีครับ